เด็กชายที่ไม่ยอมเติบโต ในโลกของวรรณกรรมเนี่ยมีเรื่องราวหลายเรื่องที่สามารถทำให้เราหวนคิดถึงความไร้เดียงสาและความฝันในวัยเยาว์ได้นะ แต่ไม่ค่อยมีเรื่องไหนที่จะสามารถสะท้อนความเป็นนิรันดร์ในวัยเยาว์อย่างปีเตอร์แพนเด็กชายที่ ไม่ยอมเติบโต และเลือกที่จะอาศัยอยู่ในดินแดนแห่งจินตนาการที่เรียกว่าเนเวอร์แลนด์ซึ่งนั่นคือปีเตอร์แพนที่ผมรู้จักเป็นเด็กชายที่มีความพิเศษไม่เหมือนใคร ซึ่งเขาสามารถบินได้และไม่เคยแก่ขึ้นเลยสักวัน อาศัยอยู่ใน เนเวอร์แลนด์กับกลุ่มเด็กๆหลงทางหรือว่า Lost Boy และเพื่อนที่เป็นนางฟ้าตัวเล็กๆ ชื่อว่า Tinker Bell ซึ่งทุกวันที่ผ่านไปคือการผจญภัยที่ไม่มีวันสิ้นสุด ไม่มีกฎเกณฑ์ ไม่มีความรับผิดชอบ และไม่มีความกลัวของการเติบโต ในขณะที่ปีเตอร์แพนมีชีวิตที่เต็มไปด้วยการผจญภัยและก็อิสรภาพเนี่ยเขาก็เลือกที่จะหลีกหนีจากความจริง <laughs> เลือกที่จะหลีกหนีจากความจริงของชีวิตที่จะต้องเป็นผู้ใหญ่ การไม่ยอมเติบโต ของเขาเป็นการปฏิเสธที่จะเผชิญกับความรับผิดชอบและความท้าทายที่มาพร้อมกับการเป็นผู้ใหญ่ ในโลกแห่งความจริง เราทุกคนต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงและก็การเติบโต ซึ่งการเรียนรู้ที่จะรับมือกับความเป็นจริง เป็นสิ่งที่สำคัญที่จะทำให้เราก้าวผ่านอุปสรรค และก็พัฒนาไปสู่ความเป็นผู้ใหญ่ที่สมบูรณ์ได้ เรื่องราวของปีเตอร์แพนที่รู้จักก็คือยังแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของความสัมพันธ์ในชีวิตของเรา แม้ว่าปีเตอร์ จะ ไม่ต้องการเติบโต แต่เขาก็ยังต้องพึ่งความรักและการสนับสนุนจาก เพื่อนๆ และคนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นวินดี้ที่ทำหน้าที่เป็นแม่ให้กับเด็กหลงทาง หรือทิงเกอร์เบลที่คอยช่วยเหลือปีเตอร์ในการผจญภัยต่างๆ ความสัมพันธ์เหล่านี้ครับสะท้อนให้เห็นว่าแม้ว่าเราจะต้องเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงในชีวิต แต่ความรักและก็การสนับสนุนจากคนที่เรารักสามารถช่วยเราผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากได้ อีกส่วนหนึ่งคือการ รักษาจินตนาการและความไร้เดียงสา ซึ่งในตอนสุดท้ายของเรื่องวินดี้เลือกที่จะกลับสู่โลกแห่งความจริงและการเติบโตขึ้น ในขณะที่ปีเตอร์เนี่ยเลือกที่จะอยู่ในเนเวอร์แลนด์และรักษาความเยาว์วัยของเขาไว้ตลอดไป แต่แม้ว่าวินดี้จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ เธอก็ไม่เคยลืมจินตนาการและความฝันในวัยเยาว์ที่เธอมีในเนเวอร์แลนด์ เรื่องราวของปีเตอร์แพนจึงไม่เพียง แค่เป็นการผจญภัยที่สนุกสนาน แต่ยังเป็นบทเรียนที่มีค่าเกี่ยวกับการรักษาจินตนาการและความไร้เดียงสาในหัวใจของเรา แม้ว่าเราจะต้องเติบโตขึ้นและเผชิญกับความจริงของชีวิตในวัยผู้ใหญ่ แต่การรักษาความฝันและความหวังในหัวใจยังคงเป็นสิ่งที่มีค่าและช่วยให้ชีวิตของเรามีความหมายมากขึ้น ปีเตอร์แพนเป็นเรื่องราวที่ทำให้เราหวนคิดถึงความเยาว์วัยที่ไม่มีวันสิ้นสุด และการผจญภัยที่เต็มไปด้วยความฝันและก็ จินตนาการ แต่ในขณะเดียวกันมันก็เป็นการเตือนให้เราเผชิญหน้ากับความจริงของชีวิต และการยอมรับการเติบโต การเรียนรู้ที่จะรักษาความฝันและความหวังไว้ในหัวใจ ในขณะที่เราเผชิญกับความท้าทายของชีวิตผู้ใหญ่ ซึ่งเป็นสิ่งที่จะทำให้ชีวิตของเรามีความหมายและเป็นการผจญภัยที่ไม่มีวันสิ้นสุด แถมที่คั่นหนังสือ Thank you Data Driven ใช้เป็นเห็นอนาคต นี่ครับ ปีเตอร์แพน